ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
คนสสสุรินทร์สสศรีสะเกษหลายคนเตรียมอพยพเพราะเขารู้ว่าสู้ต่อไปกับพรรคนี้มันจบแล้วครับนายเขาก็จะสอบตกด้วยมันจบจริงๆครับ ถ้าคุณเพื่ออะไรเพื่อจะเอาผลงานตัวเองว่าชิงตัวเองเหรอป่านนี้ยังชิงผลงานตัวเองไม่พออีกเหรอไอ้ที่ทำล้มเหลวพังพินาศย่อยยับทำไมไม่ขุดมาพูดบ้าง นิสัยพฤติกรรมอย่างนี้ผมบอกว่าขี้แพ้ชวนตี
เพื่อไทยตกต่ำทัวร์ลงเละคาบ้าน อนาถขุด สามสิบ บาททวงบุญคุณขิงอนุทิน โดนย้อนมันจบแล้วครับนาย แรมโบ้อดีตเสื้อแดงตาสว่างขยี้แฉซ้ำ จากกรณีที่วันนี้ค่ะ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง นำครม.ชุดใหม่แถลงนโยบายรัฐบาลในการประชุมรัฐสภา ลุยแก้ไขปัญหาสี่ด้าน คืนความเชื่อมั่นและความสุขให้คนไทย โดยสรุปก็คือ หนึ่ง นโยบายเศรษฐกิจ ลดค่าครองชีพ ลดรายจ่ายด้วยโครงการคนละครึ่งพลัส ส่งเสริมพลังงานทดแทน ลดค่าใช้จ่ายขนส่งและเดินทาง แก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ลดต้นทุน และป้องกันสินค้าลักลอบนำเข้า สอง นโยบายความมั่นคงและการต่างประเทศ รัฐบาลจะใช้มาตรการทางการทหารควบคู่กับการทูต เพื่อรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของประชาชน เช่นกรณีพิพาทไทยและกัมพูชา สาม นโยบายแก้ไขภัยพิบัติและช่วยเหลือประชาชน ปรับปรุงระบบเตือนภัยและมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วน เปิดเผยตรวจสอบได้ สี่ นโยบายป้องกันปัญหาสังคมและอาชญากรรม ปราบปรามยาเสพติด การพนันออนไลน์ และเครือข่ายสแกมเมอร์อย่างจริงจัง Entertainment Complex ต้องไม่มีคาสิโน ซึ่งเรื่องนี้ค่ะทำให้พรรคเพื่อไทยที่ตอนนี้กลายเป็นพรรคฝ่ายค้าน มีการออกมาดิ้น โดยมีการโพสต์ผ่านเพจพรรคเพื่อไทยว่า สี่ เดือนยุบสภาหรือ สี่ เดือนยุบคดีสี่นโยบายดีๆ หรือสี่หายนะ พรรคเพื่อไทยชวนย้อนเหตุการณ์ความเปลี่ยนแปลงของการเมืองไทย สู่การตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยใน เอ็ม โอ เอ และชวนจับตามองการแถลงนโยบายของรัฐบาล พร้อมโหมโรงบทบาทพรรคเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้านอิสระที่พร้อมต้อนรับรัฐบาลใหม่อย่างไม่ออมมือ จากคำสัญญาสี่เดือนของรัฐบาลเฉพาะกิจ สู่การเปิดเผยภารกิจที่อาจแฝงเร้นหายนะทั้งสี่ด้าน พร้อมโจมตีว่าขาดโอกาส ขาดคนมีฝีมือ ขาดความโปร่งใส ขาดอนาคตประชาธิปไตย ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ สี่ เดือนยุบคดีกับ สี่ หายนะ พร้อมกับมีการลงคลิปค่ะที่ทางพรรคเพื่อไทยทำขึ้นมา ซึ่งเนื้อหาก็เป็นทำนองโจมตีพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชน โดยมีการโยงประเด็นการนัดพูดคุยกันของสสในพรรค อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อข้อความดังกล่าวแล้วก็คลิปถูกเผยแพร่ออกไป กลับกลายเป็นว่ากระแสตีกลับไปที่พรรคเพื่อไทย โดยมีผู้คนจำนวนมากค่ะ เข้าไปรุมถล่มเพจพรรคเพื่อไทย เช่น อย่าลืมพิจารณาความล้มเหลวของพรรคตัวเองด้วยนะครับ อีกคอมเมนต์ค่ะก็มีการขยี้ซ้ำปมพรรคเพื่อไทยตกต่ำจากผลการเลือกตั้งซ่อมว่า ได้ข่าวว่าเลือกตั้งซ่อมที่ศรีสะเกษแพ้ยับเลย ต้องให้พรรคประชาชนรับผิดชอบไหมครับ ศรีสะเกษทำไมคะแนนเป็นแบบนั้นครับ เห็นประกาศแลนสไลด์ อย่าลืมโทษคนอื่นก่อนโทษตัวเองนะครับ อีกคนก็มีการเหน็บกลับว่าฝ่ายแค้น พร้อมกับมีการหัวเราะ เรื่องก็ผ่านมาตั้งจะเดือนแล้วแล้วความแค้นก็ยังไม่ลดลง ยิ่งแค้นพรรคยิ่งต่ำ ประชาชนยิ่งรับรู้ได้ โจมตีออกมาเยอะๆนะครับ อีกคนก็มีการย้อนว่าขยันทำงานให้เหมือนขยันทำอะไรแบบนี้บ้างนะคะ ขยันกว่าตอนเป็นรัฐบาลเยอะเลย เช้าออกข่าว เย็นออกข่าว ตอนเป็นรัฐบาลหยุดเสาร์และอาทิตย์เป็นฝ่ายค้านน่ะดีแล้ว อีกคนค่ะก็มีการจุกแรงว่าเก่งมากครับ เก่งในการด้อยค่าผู้อื่น หมดยุควาทกรรมน้ำลายแล้วครับ วัดกันที่ผลงาน อย่าลืมตักน้ำ แล้วชะโงกดูเงาของตัวเองด้วยนะครับ สองปีที่ผ่านมาทำอะไรไว้บ้างมันจบแล้วครับนาย และต่อมาค่ะพบว่านายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่านพรรคเพื่อไทย ก็ได้มีการนำเรื่องนี้ค่ะไปเปิดอภิปรายโจมตีรัฐบาลในรัฐสภา โดยมีการกล่าวถึงภาพรวมนโยบายทั้งสี่ด้านของรัฐบาลอนุทิน ในกรอบเวลาสี่เดือน ว่าไม่อาจนำไปสู่ทางออกของประเทศ แต่จะกลายเป็นปัญหามากกว่าทางออกของประเทศ และไม่ใช่ปัญหาธรรมดาแต่เข้าขั้นหายนะของประเทศในระยะยาว เป็นการจัดวางอำนาจเพื่อสืบทอดและครอบงำมากกว่าพยายามที่จะสร้างภาพอนาคตของประเทศที่ดูจับต้องได้ เวลาสี่เดือนสำหรับการเมืองมันอาจจะไม่นาน แต่สำหรับประชาชนที่ต้องทนอยู่กับเศรษฐกิจชะลอตัว รายได้ที่ไม่เพียงพอต่อรายจ่าย และคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีขึ้นระยะเวลาสี่เดือนต่อจากนี้ไปอาจเป็นเวลาที่สูญเสียไปอย่างไร้ความหมาย สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านี้ก็พิสูจน์ได้แล้วว่ารัฐบาลนี้ยังไม่สามารถวาดภาพอนาคตที่มั่นคงให้ประชาชนเห็นได้เลย ไม่พอค่ะ ดูเหมือนว่าทางพรรคเพื่อไทยยังตีมึน มีการออกมาโพสต์โดยการขุดเอานโยบายเก่ากึก เหมือนทำนองทวงบุญคุณหรือไม่ เพราะได้มีการออกมาโพสต์ว่าข้อเท็จจริง สามสิบ บาทรักษาทุกที่ผลงานต่อยอดของรัฐบาลเพื่อไทยทำให้โดนโจมตีซ้ำอีกว่าไม่ต้องออกมาย้ำหรอกเช่น คือไม่ต้องบอกแล้วไม่มีใครเถียง ผลงานไทยรักไทยประชาชนได้ประโยชน์มันสำเร็จจริงๆ แต่มันคืออดีต ปัจจุบันตระบัดสัตย์แพ้แล้วผ่านหมดมุกเล่นแล้วหรอ คุยโม้แต่นโยบายเดิมๆตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์บริหาร บางคนก็มีการบอกว่านโยบายนี้ยังไงก็ยังใช้ภาษีของประชาชน อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ค่ะ อดีตคนแสดงที่ตาสว่างแล้ว อย่างนายเสกสกลอัฏฐวงศ์หรือว่าแรมโบ้ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ซัดเดือดกลับพรรคเพื่อไทย ถึงพฤติกรรมที่ทำแบบนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
คือถ้าภาษาสุภาษิตโบราณก็บอก คือไม่เคยส่องกระจกมองเงาเองว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองนะครับอดีตเนี่ยต้องย้อนกลับไปเพื่อไทยเป็นรัฐบาลมากี่ยุคละ รัฐบาลเพื่อไทยทำอะไรไว้ โครงการที่เจ็บปวดที่สุดคือโครงการรับจำนำข้าว เจ็บปวดวิกฤตชาวนาต้องผูกคอตายนะครับสูญเสียงบประมาณแผ่นดินทุกวันนี้ยังใช้หนี้เรื่องทุจริตโครงการข้าวยังไม่หมดเป็นแสนล้านนะครับนี่คือสิ่งที่บอกคุณวันนี้เนี่ยรัฐบาลของท่านนายกอนุทินเนี่ย เพิ่งยัง แถลงนโยบายต่อรัฐสภาวันนี้เองยังไม่ได้เริ่มสตาร์ทอัพอะไรเลย มันเกิดจากอะไรรู้ไหม ไอ้คำทั้งหลายที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การแนวทางการบริหารงานของรัฐบาลอนุทินที่เขาก็บอกอยู่แล้วแค่สี่เดือนเนี่ยนะทำได้ก็ทำได้ในสี่เดือนในกรอบสี่เดือนทำได้สักสี่ห้าข้อก็เก่งแล้วนะแต่ว่าสิ่งที่มาเตะตัดหน้าแข้งเขาเนี่ยมันเกิดจากอะไรรู้ไหม เกิดจากความอกหัก เกิดจากความหน้าแตกเกิดจากการสูญเสียอำนาจรัฐ คือจริงๆแล้วเนี่ย โปรโมชั่นของเพื่อไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโปรโมชั่นหนักกว่าท่านรัฐบาล หนักกว่าภูมิใจไทยอีกเพื่อไทยหนักกว่าภูมิใจไทยคือโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม ให้กับพรรคประชาชนก็คือ เลือกอาจารย์ชัยเกษมปั๊บยุบสภาทันทีเห็นไหมเอาทุกอย่างที่จะชนะเลือกตั้งจะกลับมามีอำนาจรัฐให้ได้ทั้งที่ พอเจอคลิปเสียงพอศาลรัฐธรรมนูญตัดสินนายกอุ๊งอิ๊งนี่คือแพ้แตกแล้ว ฝ่ายรัฐบาลเขาเริ่มแตกเสียงแล้วนะครับไม่สามารถควบคุมเสียงให้กับตัวเองได้ก็รู้แต่เพียงพามรู้ว่าเพียงพามแล้วเนี่ยก็เลยออกมาอาอารวาสเขาคือไม่ใช่น้ำใจนักกีฬาไม่ใช่การเมืองที่มันมีบริบทในเรื่องของรู้แพ้รู้ชนะไม่มี ขอให้ได้อย่างเดียวว่า แพ้ไม่เป็น และสิ่งที่กล่าวหาเขาแต่ละข้อเนี่ยลองไปดูนโยบายของตัวเองที่ผ่านมาเป็นรัฐบาลสองปี ทำอะไรฮะ แล้วเอามีแต่ที่พังพินาศที่สุดก็คือเรื่องของอยากจะพูดคือเรื่องคลิปเสียงกับอังเคิลเนี่ยเกิดจากใครงบประมาณแผ่นดินต้องใช้ไปในเรื่องของการจัดการเรื่องการต่อสู้รบการสู้รบในระหว่างชายแดน ชาวบ้านชาวช่องที่เคยค้าขายทำมาหากินตามแนวชายแดนเคยเปิดด่านต้องพังพินาศเศรษฐกิจย่อยยับตามแนวชายแดนประชาชนคนชายแดนชาวบ้านชาวช่องพ่อค้าแม่ค้า เดือดร้อนนักธุรกิจชายแดนเดือดร้อนเนี่ยเพราะอะไร ไม่ใช่เกิดความขัดแย้งของสองประเทศมันเกิดจากความขัดแย้งผลประโยชน์ของสองตระกูลที่ไปตกลงกันไว้แล้วแล้วไม่รักษาคำพูดกันทหารบาดล้มตายบาดเจ็บสูญเสียงบประมาณคนไทยบาดเจ็บ เดือดร้อนกันทั่วล้มตายกันทั่วอย่างนี้ต้องลงโทษพรรคไหน พรรคไหนล่ะครับ พรรคไหนที่ทำให้เกิดประเด็นสงครามระหว่างชายแดน ต้องคิดตรงนี้ให้ได้มันจบแล้วครับนายมันจบแล้วเพื่อไทย ก็มันจบจริงๆครับผมเนี่ยนั่งวิเคราะห์มาตลอดว่ามันจบจริงๆวันนี้เนี่ย ผมในฐานะที่คนบ้านเก่าผมก็เคยอยู่ไทยรักไทยเคยอยู่เพื่อไทยมาเนี่ยผมวิเคราะห์ให้เลยไม่ใช่ผมไปเผาบ้านเก่านะแต่ผมวิเคราะห์ว่ามันจบแล้วจริงๆนายครับมันจบแล้วครับ นายหญิงครับมันจบแล้วครับนายใหญ่นายเล็กนะครับ จบแล้วครับ เพราะว่าขณะนี้เนี่ยล่าสุดนะครับ มีสสกลุ่ม พี่ศักดาวิเชียรศิลป์นะครับกลุ่มนี้จากเพื่อไทยก็ขยับมาร่วมรัฐบาล นะครับมาอยู่ ท่านศักดาวิเชียรศิลป์ก็มาอยู่กับพรรครัฐบาลที่ท่านอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี ล่าสุด คนเก่าคนแก่ดั้งเดิมเลยพี่กุยเฮียกุยผม ชูวิทย์ พิทักษ์พรพันลบสสอุบลและลูกสาวหลายสมัย พ่อเป็นสสหลายสมัยเป็นผมรู้จักดี ก็ลาออกแล้วล่าสุดมีกลุ่มสุรินทร์กลุ่มอีกหลายจังหวัดเตรียมลาออก เขาไม่สามารถคนสสสุรินทร์สสศรีสะเกษหลายคนเตรียมอพยพเพราะเขารู้ว่าสู้ต่อไปกับพรรคนี้มันจบแล้วครับนายเขาก็จะสอบตกด้วยมันจบจริงๆครับ การไปอยู่ขุดนโยบายเก่าๆขึ้นมาเนี่ยเช่นสามสิบบาทรักษาทุกโรคหรือจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมถามว่าวันนี้เนี่ยคุณไปขุดมาเนี่ยเพื่ออะไร ไอ้สิ่งที่รัฐบาลเขาบอกแล้วนโยบายในอดีตถ้าอันไหนดีเขาก็ทำต่อเขาก็สานต่อแล้วคุณขุดเพื่ออะไรเพื่อจะเอาผลงานตัวเองว่าชิงตัวเองเหรอป่านนี้ยังชิง ผลงานตัวเองไม่พออีกเหรอไอ้ที่ทำล้มเหลวพังพินาศย่อยยับทำไมไม่ขุดมาพูดบ้าง ไอ้โครงการนโยบายต่างๆที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนบางเรื่องเนี่ยยกตัวอย่างนะสูญเสียเงินทองมหาศาลเรื่องกองทุนหมู่บ้านบางกองทุนเนี่ยนะล้มละลายเลยหนี้สินเสียเยอะแยะหลายโครงการที่เป็นโครงการของคุณเนี่ยมันพังพินาศ เสียงบประมาณไปจำนวนมาก ที่คุณก็รู้อยู่แล้วแต่โครงการดีๆเนี่ยเช่นสามสิบบาทเนี่ยมันได้ประโยชน์ประชาชนเขาก็สานต่อสานต่อแล้วก็แก้ไขพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นคุณจะไปคิดว่าไอ้สิ่งที่คุณทำไว้ในอดีตมันจะดีขึ้นดีๆอยู่มันยังดีไม่พอ เราก็ต้องมีการพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นในหลายๆเรื่องในหลายโครงการเขาก็ทำกันอย่างนี้นะทุกรัฐบาลไม่มีใครเขาลอกกันบ้านกันหรอกเพียงแต่ว่าเช่นโครงการคนละครึ่ง ประชาชนถูกใจนะครับรัฐบาลอนุทินก็สานต่อโครงการของรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์ก็เป็นสิ่งที่ดีมันไม่เห็นมีปัญหาอะไรที่ประชาชนได้ประโยชน์มันเป็นสิ่งที่ดีไม่ควรจะเอามาวิพากษ์วิจารณ์นิสัยพฤติกรรมอย่างนี้ผมบอกว่าขี้แพ้ชวนตี
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม